รายงานการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบหก จังหวัดภูเก็ต ประวัติส่วนตัว ว่าที่ร้อยตรีหญิง ทัศวรรณ จันลบ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า อายุ สี่สิบหก ปี ภูมิลำเนา ตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนอมกง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเพชรพิทยาคม ระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ประกาศนียบัตรบัณฑิต การศึกษาพิเศษ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบหก จังหวัดภูเก็ต หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยผู้บริหารครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบที่ถูกต้อง ครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้าง เวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผล ประเมินผลการเรียนรู้ และนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน โรงเรียนมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน โดยสถานศึกษาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือ วัดผล ประเมินผล สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยมีการริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ได้ดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู มีริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริม กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เป็นประจำ มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาและเข้มแข็ง และการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้ดำเนินการวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา โดยครูวิเคราะห์ผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ครูนำผลการวิเคราะห์ไปแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ด้วยการวิจัยชั้นเรียน ส่งผลต่อผู้เกี่ยวข้อง สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารการจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา ครอบคลุมงานทั้งห้างาน คือ งานบริหารวิชาการ บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ บริหารกิจการนักเรียน และบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีส่งผล คือ หนึ่ง ระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สอง ร้อยละแปดสิบของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจต่อบริหารการจัดการสถานศึกษาในระดับมาก ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ได้ดำเนินการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรและมอบหมายงาน มีสภานักเรียน ชมรม ทู บี นัมเบอร์ วัน ครอบครัวพอเพียง โรงเรียนคุณธรรม การจัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครอง กิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ติดตามและประเมินผล ร่วมมือกับอาชีวศึกษา จัดทำ เอ็ม โอ ยู ด้านอาชีพ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาให้สถานศึกษาปลอดภัยในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ช่วยเหลือแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างชัดเจน สำรวจนักเรียนตามนโยบายพาน้องกลับมาเรียน โดยข้าพเจ้าและครูได้สำรวจข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้วยวิธีการออกเยี่ยมบ้านผู้เรียนรายบุคคล ครูคัดกรองและจำแนกผู้เรียนเป็นกลุ่มตามสภาพของผู้เรียนรายบุคคล มีการจัดกิจกรรมการป้องกัน แก้ไข และพัฒนาผู้เรียนตามสภาพอย่างเหมาะสม รวมทั้งมีการประเมิน มีการประเมินผลและประสานส่งต่อ แก้ไข และพัฒนาผู้เรียนกับผู้เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาโดยกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา และคุณภาพของผู้เรียนโดยใช้รูปแบบบริหารสถานศึกษา สไมล์ โมเดล ตามเทคนิค ห้า ใจ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ครอบคลุมงานทั้ง ห้า งาน ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยใช้วงจรคุณภาพของเดมมิง พี ดี ซี เอ นโยบายกลยุทธ์และรูปแบบการบริหารสถานศึกษามีความถูกต้อง ชัดเจน เน้นในด้านอาชีพ เรียนรวมและความปลอดภัยในทุกมิติ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม ในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ได้ดำเนินการริเริ่ม พัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบ มัลติออนดีมานด์ และใช้ระบบ อีออฟฟิศ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันผ่านการประชุม การเยี่ยมบ้านนักเรียน การประชาสัมพันธ์ การสื่อสารทางสื่อสังคมออนไลน์ เฟซบุ๊ก รวมทั้งการให้บริการและความร่วมมือด้านต่างๆ แก่ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยริเริ่ม พัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น สถานศึกษาได้รับการช่วยเหลือทรัพยากรเพื่อการศึกษาเพิ่มขึ้น ดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพเพิ่มขึ้น สอง สถานศึกษามีศักยภาพในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพิ่มขึ้น สาม คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาสูงขึ้น สี่ สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากชุมชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มขึ้น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะภาษาไทย และการใช้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการเปลี่ยนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ผ่านระบบออนไลน์ ตามสถานการณ์ปัจจุบัน และส่งเสริมสนับสนุนครูให้ได้รับการอบรมพัฒนาตนเองและขยายผล การศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพื่อการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ทักษะภาษาไทย อังกฤษ เทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ และพัฒนาตนเองด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง และนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาการบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยส่งเสริม สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning รวมร่วมกับการใช้ชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้ใกล้เคียง และเผยแพร่ผลงานด้านต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ เฟซบุ๊ก ไลน์ หก งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการ การประกันคุณภาพภายใน กิจกรรมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับกลุ่มสถานศึกษา ทำ เอ็ม โอ ยู กับอาชีวศึกษาเกี่ยวกับทักษะอาชีพ การสื่อสาร ผลลัพธ์ประเด็นท้าทาย ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สภาพปัญหา การบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบหก จังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่ในอำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโรคติดเชื้อในไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นอันดับต้นๆของจังหวัดภูเก็ต จึงได้นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้มาปรับ เปลี่ยน พัฒนาให้เหมาะสมกับสภาพของบริบทโรงเรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครู ผู้ปกครอง นำมาสู่การจัดการเรียนรู้แบบวิถีใหม่ ที่เรียกว่า On Demand ออนไลน์ เป็นรูปแบบที่ใช้ในการสื่อสารได้หลายช่องทาง ทั้งแอปพลิเคชัน ไลน์ ยูทูบ เฟซบุ๊ก โดยครูจัดทำเป็นคลิปวิดีโอและเวิร์กชีต นักเรียนสามารถเข้าเรียนรู้ได้ตลอดเวลา วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล การดำเนินงานโรงเรียนได้ใช้วงจรคุณภาพของเดมมิง ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นวางแผน หนึ่ง ศึกษาหลักการแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง ประชุมวิเคราะห์สภาพปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในเขตบริการของโรงเรียน สาม ร่วมกันกำหนดรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีความเหมาะสมกับสถานการณ์และสภาพบริบทของโรงเรียนได้แก่ On Demand ออนไลน์ สี่ จัดระบบเชิงปฏิบัติการ การทำสื่อประกอบการเรียนรู้ โดยเฉพาะการทำคลิปวิดีโอแก่ครูผู้สอนทุกคน ขั้นดำเนินงาน ห้า จัดทำตารางเรียนเฉพาะ ห้า สาระหลัก ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาต่างประเทศ ส่วนสาระการเรียนรู้อื่นให้ใช้การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ หก ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ประกอบกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้คลิปวิดีโอและเวิร์กชีตเป็นสื่อหลัก เจ็ด จัดการเรียนรู้ผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ ทั้งแอปพลิเคชัน ไลน์ ยูทูบ เฟซบุ๊ก ตาม ตามตารางเรียน โดยลดภาระของผู้ปกครองและนักเรียน แปด วัดและประเมินผลโดยวัดจากปฏิสัมพันธ์ หรือพฤติกรรมของผู้เรียนระหว่างการจัดการเรียนรู้ ไม่มีการวัดและประเมินผลโดยการทดสอบ ขั้นการตรวจสอบ หนึ่ง แต่งตั้งคณะแต่งตั้งกรรมการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้างานบริหารวิชาการ หัวหน้าระดับชั้น และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ร่วมสังเกตการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน สอง ประชุมติดตาม ติดตามผลการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งปัญหาที่เกิดจากการเรียนรู้ ขั้นปรับปรุงพัฒนา หนึ่ง นำผลการจัดการเรียนรู้ โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาหรือพัฒนาร่วมกัน สอง นำผลที่ได้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปแก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาการเรียนรู้ให้มีคุณภาพบรรลุตามวัตถุประสงค์ต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง หนึ่ง เชิงปริมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ร้อยละหนึ่งร้อย ของครูจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ออนดีมานด์ ออนไลน์ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดสอง ร้อยละหนึ่งร้อย ของผู้เรียนได้เรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ออนดีมานด์ ออนไลน์ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง เชิงคุณภาพ สองจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่สถานศึกษากำหนด ที่สถานศึกษากำหนดขึ้นในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สองจุดสอง ผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดขึ้นในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สองจุดสาม ผู้เรียน ครู และผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของสถานศึกษาอยู่ในระดับมาก จบการนำเสนอ